อันนี้ก็แต่งตัวไม่ให้เข้าธีมแบบ
ใช่เกาหลีเลยอ่ะสุดยอดอ่ะ
เกาหลีเลยเนี่ย แค่อ่านภาพของเราก็เกาหลีแล้วเหรอ
สายกิ๊กเป็น
มานี่มาเดี๋ยวพาไปวันนี้ครับเราอยู่ที่ถนนอะไรวะเบิร์กวะ
ควีนสตรีทควีนสตรีท
ควีนสตรีทอะตัดกับ ลิตเติ้ลเบิร์กวะตรงเนี้ย
เออใช่
เอออยู่ที่ร้านเกาหลีครับวันนี้ครับ
บรรยากาศ
namsan namsan
มันสั่นมันสั่น
บรรยากาศแบบ street ว่าแบบเนี้ย
ใช่สนุกมีเต็นท์กลางมีโต๊ะนั่งครับ <laughs> วันนี้เราจะมารีวิวอาหารเกาหลีนะครับ
เออ เออ อืม
อ่ะเป็นยังไง
ดูคิวกันยาวๆครับตรงนี้ครับ
ร้านยังไม่เปิดครับปกติมันเปิดประมาณห้าโมงครึ่งอืม
อืม ห้าโมงครึ่ง ถึงสิบโมง ถ้าจะมาก็ต้องรีบมาครับถ้าอยากให้ชัวร์ก็
ก็สี่ทุ่มใช่
book มาก่อน
ใช่
เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ
ครับใช่
รอร้านเปิดแป๊บนึงตอนนี้เราก็เข้ามานั่งอยู่ในร้านกันละ
เออคนเยอะมากเลย
บรรยากาศเหมือนไหม
อืม
อืมคนแบบมาต่อคิวกันแบบนั่นเลยเนาะ
ใช่ แต่ในนี้ไม่ต้องกลัวว่าหนาวนะครับมันมีฮีตเตอร์ข้างหลัง
ต่อคิวรอกิน
อุ่นๆเลยอะหลังอะ
อาหารก็มีให้เลือกหลายอย่างเลยเมื่อกี้ออมสั่งไปแล้วครับเมื่อกี้ครับเดี๋ยว มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
เปิดหัวมาก่อนเลยเหรอ อุ่นๆ นี่เขาเรียกว่าอะไร ดูมาใส่ตรงนี้ครับ ขากันแน่นอน
สายกิ๊กเป็น
แก้หนาวได้ดีเลยปะ แล้วนี่นะฮะคอนชีสครับมาร้านเกาหลีเมื่อไหร่ก็ต้องสั่งครับข้าวโพดอบไอราดชีสฮะยืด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 เมื่อกี้กินไปแล้วคอนชีสเป็นไง แตกต่างกับ ร้านอื่นยังไง
หอม หอม
พูดดังๆ <laughs> มาบอกพี่
หอมครับหอมถ้ากินมาสามร้านสี่ร้านแล้วก็ร้านนี้ก็จะหอมอยู่นิดนึง
เออ หอมใช่ไหม
อืมหอม
แต่ละร้านเขาก็มีเสน่ห์ของเขา
ใช่
เนาะคนละแบบกันอะ
แล้วข้าวโพดจะไม่สุกเกินไปข้าวโพดจะขาวเคี้ยวกำลังดี
ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาลองชิมดู
ยิ่งรักฉันยิ่งลงลึกครับ
ลองชิมดู หอมก่อนนะอันดับหนึ่ง
นี่ครับ คอนชีสเมื่อกี้บอกว่าคอนจี โอ้ชิบหายเลย
มัน
ไปครับ อืม ไม่หวานมาก
อืม
อร่อยเลย
ใช่ปะ
อืม
มันจะหอมหอมหน่อย สายกิ๊กเป็น
อาหารมาไวมากเลยมามาพร้อมกันหมดเลย
เออ
แล้วมีอะไรเดี๋ยวมีอะไรอย่างครบเลย
ไม่มีละ ที่เหลือข้าวพี่แหละ
อ๋อ จริงๆของในร้านเขามีให้
เยอะแยะมาก
เมนูให้เยอะแยะนะฮะเดี๋ยว เอาเมนูลงให้ดูแต่มากันแค่สองคนเนี่ยสั่งไก่ไปตัวนึงละ
ซุปหม้อหนึ่ง
แล้วก็ซุปอีกอะไรอีกกลัวกินไม่หมด กินอีกมื้อนึงก็ไม่อร่อยแล้วเนาะต้องมากินแบบ ให้แบบวันนี้กินให้หายอยากเดี๋ยวถ้าอยากกินใหม่ก็มารอบหน้า
สายกิ๊กเลย
เนี่ยฮะไก่ทอดครับ ตัวหนึ่ง ก็สั่งมาสองอันก็คือแบบธรรมดาอันหนึ่งแล้วก็เผ็ดอันหนึ่งวะ
ใช่ครับ
อืม
เขาเรียกว่า God Fire
เอางั้นเลยเหรอ
แต่ไม่เอาระดับสูงนะ เอาระดับสอง น่าจะพอดี
ลองไก่กันดีกว่าไก่เผ็ด ไม่ได้สั่งมาเผ็ดมากใช่ไหมเผ็ดกลางใช่ไหม
ระดับสอง
ไปฮะ เฮ้ย อร่อยดีไม่เผ็ดมาก
เออ
ไก่ทอด ธรรมดาครับ คุ้นๆเลยเหมือนเพิ่งกินไปเมื่อวานเมื่อวานเพิ่งทอดเลย ไปฮะ
แต่ทอดหาดเล็กเหรอ
อืม
อย่าลืมสั่งนะครับมา แนะนำเลย
ไก่แดงๆนะครับแนะนำไม่สั่งเลยสั่งมันสั่งได้หลายเลเวลเนาะ
แล้วก็ อืม ถ้าอยากเผ็ดมากกว่านี้ก็
อืมสั่งเผ็ดนะ
สำหรับผมคนกินเผ็ดอ่ะ อันนี้ถือว่าพอดี
เออกำลังดีเนาะ
อืม
แต่อันนี้ถือว่าธรรมดาไก่ทอด
ใช่
ไก่เผ็ดอร่อย
อืม
อ๋อบอกคนแรกเลย เป็นไงไก่ทอดกับเนี่ย เข้ากันเหรอ
แค่นี้ก็ฟินแล้ว สายกิ๊กเลย
อันนี้ชื่อมันเรียกว่าอะไร
อาร์มี่ อาร์มี่สตู
อาร์มี่สตู
อืม
มีอะไรบ้างข้างในอ่ะ
จะมีพวก เส้นมาม่า แล้วก็มีไส้กรอก แล้วก็มีเห็ด
อืม
มี อ่า อะไรอีกวะ จำไม่ได้แล้ววะ หน้าหนาวๆครับ กินพวกเนี้ย อุ่นกำลังดีเลย
เดี๋ยวขอลองซุปหน่อยฮะซุปโอ้ยเหี้ยเฮ้ยหม้อ หม้อไหล เนี่ย ดู ต้มอาม่าครับ
ต้มมาม่า
ไม่กินอาม่าเลยเหรอ
เล่นอาม่าเลยเหรอ แป้งตอก
ต๊อกบกเก้าเหรอ
กี่กี่ เก้าเหรอ ไม่ตอนนั้นไม่ใช่แล้ว ครับร้อนร้อนร้อนนะฮะ จะเป่าก่อนนะ ถึงจะร้อนแค่ไหน ถึงจะหนาวแค่ไหนก็ ลวกปากได้ มันจะไม่อร่อย
แล้ววันนี้ฝนตกด้วยวันนี้ โดนซุปร้อนๆนี่ไปเนี่ย พิมพ์เลย เส้นร้อนใช่ไหม
ร้อนเป่าก่อน เป่าก่อน
วันจุ้งจุ้งครับ
ให้ออเดอร์ไว้
ไปฮะ สาวไม่ได้ร้อนลวกปาก
หลายคลิปเลย
ถ้าจะมาที่เนี่ยหาไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยว ขึ้นพิกัดไว้ให้ตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยสักที่หนึ่ง อืม เนาะอยู่ตรงถนนลิตเติ้ลเบิร์กตัดกับควีนสตรีทครับ อยู่ตรงหัวมุมเลย เดินมาก็เจอแบบ เนี่ยเต็นท์ผ้ายางใสๆเนี่ย เปิดตั้งแต่กี่โมงนะเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะห้าโมงครึ่งถึงสิบโมง
ห้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่ม
เออถึงสี่ทุ่มมาแหละ เมื่อกี้ไปเจอมาอีกเมนูหนึ่งแบบ เป็นหนวด octopus ต้มอะ น่ากินก็เลยสั่งเพิ่มไป เนี่ยฮะ อะไรนะเขาเรียกว่า octopus boil ฮะ
บ่อย ต้มปลาหมึก
ต้มปลาหมึกราดด้วยน้ำมันงากับ งานิดหน่อย ดูดีๆนะอาจจะมีช้างอยู่ข้างในแล้วเนี่ย
น่าจะใช่
เพราะมันมีงา
พอมีงา
ตึงโป๊ะอย่างเงี้ยไม่ขำ นี่นะดู
มุกมุกห้าบาทสิบบาท
เออ ผมไปลองนี่กันดีกว่าครับ เล่นหนวดปลาหมึก อืม หนวดปลาหมึกต้มกับน้ำมันงาเอ้ยราดด้วยน้ำมันงา
ทำมาน่ากินมากเลยเนาะ
เออ
ลองชิมวาซาบิดูเลย
แต่รสชาติไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็หนวดปลาหมึกต้มปกติเลย
อ่า
ต้องหรือว่าต้องบีบมะนาว จะได้แซ่บๆ
ลองบีบดู
มันมีซอสนี่ด้วยนะ วาซาบิกับซีอิ๊วขาว ใช่ป่ะ
น่าจะซอยซอสอ่ะ
แล้วก็ แดงๆนี่คืออะไรไม่รู้ ชิมก่อน
ซอสพริก
ไม่รู้ฮะเปรี้ยวๆหวานๆ
เอาเหรอ
อืม แต่น้ำจิ้มไก่ก็ไม่ใช่ ขี่กันมาเลยฮะ จิ้มหน่อยแล้วกัน วาซาบิแล้วกัน
ไง
อืม กับแก้ม ไม่ใช่กับข้าว
เออ
น้ำมันงาหอมมันงา เดี๋ยวเอามา สั่นเลย สั่นเลย สั่นตัวไม่ใช่สั่นแก้ว นี่นี่ ละลิกละลีเลยฮะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ สำหรับร้าน namsan นี่ก็ ขอ
ปิด
เออ ปิดขอลาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ
งั้นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
กดกระดิ่งก็ได้
ครับคลิปหน้าเราจะไปรีวิวอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับมานี่มาเดี๋ยวพาไป
ครับคำซามิดา